สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าเนยพามาเข้าสวนนะคะ หลังจากไม่ได้เข้าสวนมากี่วันคะนี่หลายวันอยู่นะ ฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะ เข้าครั้งที่แล้ววันจันทร์หรือเปล่า วันจันทร์ วันนี้วันศุกร์ค่ะ นี่ผักบุ้งก็ อันนี้ผักบุ้งที่ตัดไปแล้วนะคะ แปลงนี้แปลงเดียว ตัดไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วได้ประมาณ10 กว่าโลค่ะ เนี่ยอันนี้ก็ขายโลละ5 ยูโรแค่นั้นค่ะ อันนี้ก็ตัดก็น่าจะได้เป็น10 โลอีกนะคะเนี่ย ลูกค้าก็สั่งมาแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาตัดให้เลยค่ะ หลังจากที่ตัดแล้วก็โรยขี้ไก่ไปแล้วก็ฉีดน้ำไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็มีแต่ฝนรดให้ ผักปังก็ตัดไปหลายรอบก็แตกขึ้นมาดูค่ะ เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกผักปังสักแปลงใหญ่ๆเนาะชอบกินค่ะชอบกิน แล้วก็ผักอะไร ผักแพรวผักอันนี้เขาเรียกผักอะไรนะคะ อีฮินเหรอ ไม่ใช่ อีฮิน ใช่หรือเปล่า <laughs> ผักอีฮิน ใช่ไหมคะ ไม่รู้ผักอะไร อันนี้ผักแพรวแล้วก็พริกป้าเนยก็ติดลูกอยู่นะคะเนี่ย อันนี้เขาเรียกพริกจินดาหรือเปล่า โอ้ย มีหลายลูกเลยนะเนี่ยกำลังติดลูกเต็มเลย อากาศก็เย็นมาแล้ว บ้านนี้ก็อย่างนี้แหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพามาเก็บถั่วนะคะ วันอาทิตย์จะไปหายายโสน ชีวิตในฟินแลนด์ หาน้าสาว โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บถั่วนะคะกลับมาเก็บถั่วเก็บถั่วเขาเรียกถั่วอะไร ถั่วสีม่วงเนี่ย ดกดกไปเลยเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ ดู เต็มเลยค่ะข้างใน มีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เก็บแบ่งเพื่อนๆ เก็บแบ่งแม่ดองพวกป้า พี่สาวของแม่ดอง ดูค่ะ ดูตรงนี้นะคะ ปลูกง่ายมากค่ะ ซื้อพันธุ์จากที่นี่แหละค่ะ พันธุ์ของที่ฟินแลนด์นี่แหละ โอ้ยอดฟักทองก็จะแตกอะไรนักหนาเนี่ย ติดลูกให้ฉันบ้างไหมเนี่ย อันนี้เขาเรียกฟักทอง butter อะไรสักอย่าง ติดลูกให้บ้างหรือเปล่าเนี่ย เรายังไม่เห็นเขาติดลูกเลยนะ อ๋อ นี่ติดแล้วลูกนึงค่ะ แต่เขามีลูกเยอะมาก แต่ว่าทำไมเฉาทิ้งก็ไม่รู้นะ เหี่ยวทิ้ง ไม่ติดให้ เนี่ย ตรงนี้ก็ติดตั้ง นี่ติดลูกนึง นี่ลูกนึง เอามีกี่ลูกเนี่ย ตกลงลูกเดียวกัน สองลูก ติดแล้วสองลูกค่ะ อันนี้แล้วมันดงอะไรเนี่ย อันนี้คือดงอะไรอันนี้ <laughs> ฟักทองมันก็คุมตะไคร้ ตะไคร้ขึ้นไม่ได้เลย ป้าเนยไม่อยากจะคิดว่าถ้าป้าเนยอยู่เมืองไทยนี่ ป้าเนยจะเป็นบ้าปลูกผักไหมเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บถั่วก่อนนะคะ ดูผักเขาได้ฝนค่ะ ดู ป้าเนยโรยขี้ไก่ไปกี่รอบเอง รอบเดียว อันนี้เขาได้น้ำฝน เขางามงามค่ะ เพราะว่าในน้ำฝนเขามีอะไรนะ ฟอสฟอรัสเหรอคะ ก็จะชอบมากเลย เรียกไม่ค่อยถูก ดูค่ะ อันนั้นก็เป็น celery เหรอ celery ของฟินก็ปลูกง่ายมากเลยนะคะ เขาชอบอากาศเนาะ จะกระดงหญ้าหรือดงอะไรเนี่ย อันนี้ตะไคร้ก็กำลังขึ้น หญ้าก็ขึ้นแข่งกันเป็นว่าเล่นเลย ป้าเนยเข้าป่าเก็บบลูเบอร์รี่ขายค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูสวน ก็กลับมาทำงานแล้วค่ะ ไม่ได้มา4 วันค่ะ ถั่วเต็มไปหมดเลย ถั่วลมก็แรงแรงนะคะ เก็บได้ถุงเบ้อเร่อเบ้อเท่อแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวมันแก่ค่ะ เดี๋ยวไม่รู้จะได้เข้าสวนอีกวันไหนนะคะเนี่ย ถ้าฝนตกอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้ามาแล้วมันไม่สนุกเนาะ ฝนตกอากาศไม่ดีก็ไม่เข้ามาแล้ว ไม่ได้ถามขายให้ลูกค้านะคะเนี่ย ดู ดูอันนี้มันฝักใหญ่มากแล้วมันแก่แล้วสีเขาจะเปลี่ยน แต่ว่าก็ไม่แข็งนะคะเนี่ยกินได้ ไม่แข็งค่ะ แต่ลูกจะใหญ่แล้วเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ขึ้น แต่ว่าก็กินได้ค่ะ นี่มีหมดเลยเนอะข้างในก็มีหมดเลย